ที่โทรมาเนี่ย ค่อยปิ้งไปนี่ฮอดเราได้เนี่ย ที่อยู่แขวงหรืออยู่เมือง
<laughs> ฟังบ่ช่าง
เจ้าเฮ็ดแบบนี้นะ ถ้าอยู่เมืองก็เสนอค่อยก็จะไปไว้อยู่เมือง คันเจ้าบ่เปลี่ยนแปลงนี่เจ้าโดนได้กันแบบนี้นะ หลักฐานนี่หัดกุมพอสมควรแล้วเจ้า คันยังบ่เปลี่ยนแปลงบ่กลับตัวกลับใจเลยถือว่าพ่อบัดนี้นะ คันสิยากะยาสิเช่ากะเช่าแม่นอยู่ของเจ้า
อย่าอย่าตอนนี้ยังมีโอกาส
เออ ตอนตอนยัง
เปลี่ยนแปลงได้อยู่ตอนนี้
ยังให้โอกาสเจ้าตอนนี้
เพิ่นให้โอกาสอยู่เดี๋ยวนี้นะ
บ่ผิดเนาะ
อืมท่านว่าเจ้าพิษเจ้าก็ยอมกับเบาแสนนี่เฮานี่ลงตีนลงมือแล้ว
ให้โอกาส
อันนั้นเฮาก็ไปขายบ่อันนี้เฮาก็เอาไปเฮ็ดเจ้าต้องยอมรับ
นี่ถามเลยครับว่าบ่ได้เฮ็ดหยังเลยบ่
เจ้าสิตัวไปฮอดมือใด
สิไปแล้วบ่น่ะ
ยังอยู่เราใส่ถุงแล้ว
เก็บบ่เก็บแบบบ่ย้านนักแท้เก็บกะ
เก็บแบบแบบบ่อยากนักเลยนะ
นั่นอยู่ก็เก็บแหละ
โอ้
อืม
ถือว่าท่านได้นั่นกะนั่นแหละ สิไปบ่
แล้วบ่ได้ไป
บ่ได้ไปบ่ สูบยาอีกเด้
คือบ่เอาขึ้นไว้อยู่ทางเฮือนก้อนกระเป๋านะ บ่เอาขึ้น ไปบ่มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นว่าอยากให้เจ้านะไปวัดไปวาไปบ่ บ่ไปอีก
บ่ยอมไป
อืมไปชะน้ำมนต์รดน้ำมนต์หั้นนะให้ญาท่านยาครูเพิ่นผูกแขนให้ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นส่งมาบอก บางทีอาจจะเกี่ยวกับอ่าสิ่งของที่เจ้าเอามา
ไปไปให้เพิ่นผูกแขนให้ซื้อเนาะ
อืมของที่ตาเนี่ยบ่เห็นนั่นแหละก็เป็นไปได้เด้ บ่ไปบ่ บ่ไปโอ
เจ้าเอามาแต่ใช้เชือกอันผูกแขนนำเจ้านี่
้
คิดอารมณ์ลง
ฮะ
<laughs> ทางก็บ่ปากบาดนี่ อืม
เราว่าสิไปบ่มื้อนี้
ไปไส ไปวัดนะ
เราว่ามันไกล
ไปบ่สิไปนำบ่อนเจ้าเอา
บ่อยบ่ได้ต้องนะ
ฮะ
บ่ให้ไปนำบ่
ไม่ไป
อืม
ยันเจ้าของเพิ่นให้บ่ ฮะ
เออใน
บอกง่ายๆว่าเราพังอันทางพ่อช่างเว้านะ เนาะ เราฟังทางพ่อช่างเว้า
แล้วก็ฟังเราได้ยินอยู่
เราได้ยินช่างเว้าหยัง
ว่าเขาว่าหยัง
ลอยน้ำไปแล้วอ่ะ
ไปไปวัดไปบ่
ลอยก็ลอยแล้วว่ะหากว่า
วัดหนองพังนี่ไปบ่ไปผูกแขน
ลอยก็ได้
หืม
ไปคอยสิไปหายางรถให้เจ้าลอยก็ได้
แม่นบ่เอาได้ได้บ่
เออยางรถเอาต้องเจอเจ้าลอยน้ำเก่งจำเรา
ไปบ่ ไปวัดไป
ช่างช่างมารถเราอยากไปแล้วเนาะ
เออเรา
จะย้านเพิ่นบ่
บ่อยากว่าเราบ่อยาก เข้าเส้นกันบ่
<laughs> บ่เข้าเส้นกันปานใดบ่อยากเบิ่ง
<laughs>
เอ
ตอนนั้นเราบ่ได้เตรียมตัวว่าสิไปเด้
แม่น
แล้วแต่ว่าพี่น้องเนาะ
ไปไปวัดไป
ทีมงานเฮา
ไปบ่
อยากให้ทาง
อันนี้ด้วยความสมัครใจได้ไปบ่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบางทีอาจจะมีชวนเพิ่นว่า
พาไป พาไปเบิ่ง อ่าบ่อน
เนาะ
คือในตอนนี้เพิ่นอนุญาตให้เจ้าอยู่แล้ว ทีแรกถ้าว่าเจ้าบ่กลับมานะเพิ่นจะ แบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงหั้นนะคือทีนี้เพิ่นกลับมาเพิ่นก็เลยอนุญาตว่าให้บ่สิงอยู่ต่อ
เออเพิ่นให้เจ้าอยู่โตแล้วได้เฮือนนี่นะ
ให้อยู่ต่อแล้วแบบสบายใจได้เลย
เออ
อันเรื่องเจ้าบ่ได้อยู่นะ
มันเป็นของเจ้าได้ มันเป็นของเจ้าเจ้าบ่ต้องคิดหยังแล้วก็ซ่อมให้อัน
เออ
คุณจอกกระแจก็คำว่านั่นซ่อมให้
แม่นอันนี้ก็สิซ่อมให้นี่
ซ่อมให้เจ้าไหม
เครื่องของก็บ่เอาเมือถ้าว่าเจ้าสิมาอยู่บ่เอาเมือแล้ว <laughs> สิกลับมานอนเฮือนบ่มื้อแลงนี่
มานอนบ่
ฮะ กลับหรือบ่กลับ หูแล้วตับอยู่ทางหลังบ่ได้เราบ่ได้ฟังกันบ่ทาง
เราบ่ฟังเราเราฟังทางผู้ แล้วพ่อช่างเคยให้เจ้าบ่ เราเราบ่ฟังเราเนาะเรา
เราฟังทางหลัง <laughs>
เราฟังแต่ทางผู้ เห็นช่างมารถอยากปบรถพี่น้องเลย
เอาเลือดออกไปแล้ว เออแล้วมันบ่ว่าอะไร น้องเขาก็ยังบ่ายมันคนเป็นคนอย่าดื้อว่ะ พูดถือว่าตั้งเอาได้ว่ะ น้องคอยมันเหยียบบ่าเนี่ย ตีแล้ว แต่ว่ามันบ่อยู่ไหนคนหลายคนก็ว่าห้อยทอยเออห้อยทอยมันเบียนรถมันมุนคาตีนรถ
ไปบ่ไปวัด บ่ไป มื้อแลงนี่บ่กลับมาอีหลีตินี่นะ หรือว่ามื้อใดสิกลับมา หึ กลับบ่ บ่
คิดว่าไปจากมื้อเอาถามถามมึงคิดว่าไปจากมื้อ
จักมื้อ
อีกสองสามมื้อ
อีกสองสามมื้อเพิ่นจั่งสิกลับมา
ช่องชะมื้อสิมาอยู่เลยบ่
ไปโดนแท้
ฮะ
บ่
คำคำช่องช่องชะมื้อสิกลับมาเลยบ่คือในรายบัด ฮะ กลับมาอยู่คือเก่าบ่ปกติบ่
ก็กลับมาอยู่
โอ้สิมาอยู่ปกติบัด ไปเช็คอัน เอ่อให้จิตใจเบาบางลงบ่คือว่าแนวใด เจ้าไปนอนอยู่พุ่นเจ้าบ่ได้เจ็บท้องบ่
อ๋อ
เอ
บ่ได้เจ็บ
อ
แต่ว่านอนก็นอนหลับฝันดีบ่ไปพุ่น
ก็รับอยู่
หลับดี เออก็เลยอยากมาอยู่บ่อนที่มันสงบ บ่ย้านผีบ่
บ่ย้าน
โอ้ผีหลายเด้อป่าเด้อเขาสิเว้า
เนาะ
เออ นี่แหละมาอยู่ใกล้ๆหมู่ใกล้คู่อย่าให้แปลงให้คืนบ่เนี่ยมีบ่ตะละบิด ให้แปลงให้บ่เขามีอยู่ตะละบิดแปลงบ่ ฮะ
มันเลยมีนะ
บ่คันเจ้าอยากได้กระแจก็ขอนำบ่แสน
เปลี่ยนใหม่ให้
อ่าเปลี่ยนใหม่ๆให้แปลงหูเก่ามันให้เด้แปลงบ่
มันมีอยู่นะหูหูบานพับใหม่ก็มีอยู่
แม่นแต่ว่ายืนยันที่อยู่แล้วก็ให้อยู่ก็บ่ได้ว่าหยังเลยนี่นี่เอาแต่เอ๊ะเออหูตัวนี้มันขาดบ่หรือว่าจังได
ใช้ไม้นะมันบ่ยากหรอกนะ
อันออกมาให้ใหม่เนาะ
แม่น
อืมอืม
อืมฟังช่างเว้า
เออ
อืม
บ่กินบ่ข้าวอยากบ่ข้าวฮะปากกันดีกว่าอย่าให้เว้าผู้เดียวแอมแอมนี่
ฮะ
เฮ็ดเช้าแท้
เจ้าย้านเจ้าย้านเพิ่นยกให้ผู้อื่นบ่ฮะเพิ่นบ่ได้ยกเนาะบ่แม่นเนาะ
เพิ่นบ่ยกดอกเพิ่นคุยกับผู้ใหญ่แล้ว
เพิ่นให้เจ้าน่ะ อืมเพิ่นให้เจ้าหั้นแหละเรือนน่ะเพราะเพิ่นเฮ็ดให้เจ้าแล้วเพิ่นเฮ็ดให้เจ้าแล้วก็เป็นของเจ้าหั้นแหล้วมีแต่ว่าให้เจ้านั่นกลับมาหดกกไม้กกตอกเนาะมาหดน้ำหดในเอา
แม่นแม่น ไปก็ไปได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่แม่นว่าบ่ให้ไปได้ไปโลด
อืมไปไปไล่ ไปแต่มาหดน้ำมามาหามาหาทางหญ้าทางกกไม้กกหยังมันกำลังขึ้นแบบนี้เด้อนี่มาหาพันธุ์หาหยังให้มันนั่นนั่นหาพันธุ์หาทางให้มันเป็นให้มันหยัง
ยามแลงแล้วกลับมา คือสิกลับมาเอาส่งสองโตนี่อ่ามันตกแล้วเก็บขึ้นพาดไว้ให้นะหั่นมื้อน่ะบ่ปากน้ำซ้ำบาดนี่
แล้วเลยบัดนี้
แล้วเลย
เมื่อกี้นี่ยังปากนำจับดีอยู่
อ่ากินนี่เพิ่นปากไว้แวะอยู่ได้พี่น้อง
บัดนี้ ย่านช้างนะพอเบิ่งคักแล้วว่าสิ่งเห็นช้างเข้ามาแล้วอยากไปโลดการที่มีปัญหากันนะเราบ่รู้ความในใจของเรา
บ่ปากเลยบาดนี้
อึ้งเลยบัด
อึ้งเลย
บ่เว้าหยังเลยบัดมีแต่อยากพินพ่นอย่างเดียว
มีแต่อยากปล่อยควันอย่างเดียว
กาแฟนี่กินตลอดเนาะบ่ได้ขาดเรื่องกาแฟ
กินกินมีแต่กินอย่างเดียว
กิน กะไพเราก็คือว่ากะไพลุกจะดีอยู่
ก็หายแฮงอยู่เนาะ
ไฟแห้งอยู่
เออปล่อยควันเอ้ยบาปเอ้ย อืม เราฟังอยู่ผู้ใด
อืม เสียงหูเรา พังทางหลังพวกพี่น้องเนาะ
อืม
คุยกันมันมาคุยอยู่ให้เราได้ยินเนาะ
แม่น
มันนั่นดิคนผู้ ลบลบอยู่
คนผู้ใส่ใจก็ใส่ใจอยู่เนาะ
นี่ เออ บ่แม่นเราย้านบ่แสนเราบ่ได้ย้านเราเว้าอยู่
เจ้าก็ย้านบ่บ่เห็น บ่บ่ย้าน อืมบ่แซ่นนี่ซะ บ่ได้ย้าน
เจ้าย้านไผซะ
บ่ย้านไผซะ ย้านตำรวจผู้
บ่ได้นะตำรวจ
<laughs> เออ
เจ้าย้านช่างนี่บ่
เออแต่ฝอยทั้งปากทั้งดัง เฮ้ยฟันวัยรุ่น ฟันวัยรุ่นทรงเอ
น่าดีเนาะ
อืม
นี่หูมันไม่ใช่
แต่วัยรุ่นทรงเอ
เพราะว่าลบเฮาก็มันบ่ได้คอยสิถ่ายเมียนเพราะคอยบ่ทัน
นี่
ยังเมื่อย
คือมาก่อนรับบ่เว้า
บ่เว้าหยังติ บ่เว้าก็อย่าแล้วแหละเราบ่อยากเว้าเนาะเราเมื่อย <laughs> ข้างในวัน ข้างเลยแฟนข้าง
สะดุดเด้มันลายมันบ่
บ่เราพังแต่ทางชุมเจ้าเว้าผู้
หูแล้วดักพังมาแล้วเราพังมีเว้า
เนี่ย เราฮอดบ่ฟังทางนี้ เราฟัง ทางนี้
มาพังก็มาพังนำกันเลย
<laughs> ทางนี้ถามยังรถจะม้อยเลย
มาพังโลด
ว่าได้แล้วก็บ่ตอบอันนี้แล้ว
พังกันมันหักกุมนี่แต่กระลับมือตอกแล้วก็มาเท่านั้นแหละ
ยังสิปบแหล้ว
ที่โทรมาเนี่ย คอยปิ้งไปนี่ฮอดเราได้เนี่ย อยู่แขวงหรืออยู่เมือง
<laughs> ฟังบ่ช่าง
แบบนี้นะ อยู่เมืองก็เสนอค่อยค่อยจะไปไหว้อยู่เมือง เจ้าผู้เปลี่ยนแปลงนี่เจ้าโดนได้กันแบบนี้ หลักฐานนี่หัดกุมพอสมควรแล้วเจ้า มันยังบ่เปลี่ยนแปลงบ่กลับตัวกลับใจเลยถือว่าพ่อบัดนี้นะ กันสิยาขายาสิเช่ากะเช่าแม่นอยู่ของเจ้า
ยาตอนนี้ยังมีโอกาส
ตอนตอนยัง
เปลี่ยนแปลงได้
ยังให้โอกาสเจ้าตอน
เพิ่นให้โอกาสอยู่อย่างนี้นะ สิว่าแนวใด
เพราะว่าหลักฐานมันสมควรแล้วเจ้า เจ้าบ่แก้ตัวก็ได้
เฮาก็บ่ได้อยากนั่นดอกเฮาก็บ่ได้อยากวุ่นวายเนาะคันเจ้าอยู่อยู่แบบนั้นไปเจ้าก็อยู่ไปบ่ได้ครับบ่ได้เฮ็ดหยัง
อืม เอาคือทุกสิ่งอย่างในเฮือนแม่นอยู่เฮือนเจ้านี่ คันลูกกระเจเสียเจ้าคือบ่ลงไปบอกข่อย ลูกกระเจเฮียแนวนี้โทรหาเบาแสนแน่ข่อยต้องโทรหาเบาแสน เจ้าทับเป็นหยังอ่ะนะ สิ่งที่เพิ่นซื้อมาน่ะเป็นเงินทั้งนั้น เขาซื้อให้เจ้าแต่เจ้าคือเพ เจ้ามั่งเพื่อหยังล่ะเจ้าบ่อยากได้บ่เฮือน ด้วยแต่ปัญญาเจ้าเจ้าหาได้บ่เฮือน แต่กี้เจ้าก็ยังไปนอนเฮือนคนอื่น นอนเทียงคนอื่น เพิ่นเฮ็ดให้ซำนี้เจ้าบ่บ่รักษาสิได้ได หรือว่าเจ้าบ่เอาเฮือนบ่เอาก็ตอบมาสิบอกบ่แทน เจ้าเจ้าตอบเบิ่ง กับกลางค่ำกลางคืนน่ะเจ้าห้องเพื่อหยัง เมายาบ่หรือเฮ็ดได้ นี่อยู่คุกนะยาบ่อืดไปบอกก็สิพาไปสู่ เจ้าพิจารณาได้แล้วเจ้าใหญ่พ้นวุฒิภาวะอะไรซ้ำนี่ คันเจ้าสิเปลี่ยนก็เปลี่ยน คันบ่เปลี่ยนในตอนนี้คือเจ้าจบคือเจ้าบ่ได้หยังในนี่ เพิ่นก็สิให้ผู้ใหม่มาอยู่ของเงินบ่แม่นเงินเจ้าเงินเพิ่น เพิ่นเจ้าประพฤติโตบ่ดี และเพิ่นก็สิให้คนอื่นมาอยู่ คันเจ้าบ่เอาเด้ แทนที่เจ้าต้องมาเบิ่งมาดูแลรักษานี่เพิ่นซื้อให้ละ บ่ได้บ่ ปัวแปลงบ่อนมันบ่แปลงเจ้าก็ถากตาทาง ตื่นมาเจ้านึ่งข้าวใส่ติ๊บแล้วเจ้าทางอันนี้แล้วเจ้าจังไปคันเวียกของเจ้าสิไปรับจ้างทำงาน อันนี้สามสี่คืนมาบัดประมาณประตูมาเฮ็ดได้ได เจ้าตอบมาเบิ่ง
บ่มีคำตอบเลย
ทุกอย่างนะไผก็อยากช่วยเจ้าเพิ่นแล้วคือบ่แสนเราเที่ยวมาน้ำมันรถเบิดเท่าใด ย่านแต่เจ้าทุกข์เจ้ายากตกระกำลำบากมาเพิ่นเชอะดึงขึ้นจากเหวลึกๆแล้ว จนเจ้านี่เกี้ยงกว้างออกมาแล้วเจ้ายังบืนลงอยู่แล้วแต่เจ้าเด้อบัดนี้เด้อ คนในบ้านบ่มีไผช่วยเจ้าดอก แม้แต่พ่อเจ้าเขายังถิ่มแล้ว ภาษายังไทยอื่นบัด คันในจุดนี้ที่เจ้าย่างออกไปแล้วถือบ่มีเจ้าบัด เจ้าสิได้เล่ร่อนคือเก่าคันเจ้าบ่เปลี่ยนแปลงนะ ข้อยก็สิบ่ห้ามฮู้คือเรื่องของเจ้าอีก ข้อยยังให้เจ้าดีได้ข้อยจังนำมาเว้า เจ้าก็บ่แม่นสายเลือดของข้อยอีก
เออซั่นเพิ่นสิปันดินปันหยังให้อยู่นี่
คันฮู้เจ้าสิเป็นแนวนี้นะข้อยบ่ได้ปันให้นี่
เนาะ
อยากอยู่ไสก็อยู่ ฮู้จักว่าเจ้าสิชั่วแบบนี้ เจ้าขึ้นคักๆยังมีโอกาสอยู่ในตอนนี้นะ ถ้ายังพื้นต่อไปในขั้นต่อไปแล้วถือว่าจบเจ้าบ่มีสิทธิ์นี่นี่ เพราะว่ามันมันสิคำสั่งของเพิ่นอยู่พุ่นแล้วเพิ่นผู้ ตกเบี้ยเสียเงินมาซื้อเพิ่นแล้วเพิ่นสิบ่อยู่ คือข่อยนะก็อย่าดอกเจ้าจะอยู่ใช้ก็อยู่แล้วก็บ่ได้เงินข่อยข่อยขายแหละ เพิ่นยังให้ไปอยู่ก็แล้วแต่เพิ่นข่อยบ่ได้มีสิทธิ์ในดินนั่น
ถ้าว่าถ้าว่าเฮ็ดผิดก็สารภาพว่าผิดเนาะ
อืมคันว่าเจ้าผิดเจ้าก็ยอมกับเบาแสนนี่เฮานี่ลงตีนลงมือแล้ว
เอาให้โอกาส
อันนั้นเฮาก็ไปขายบ่อันนี้เฮาก็เอาไปเฮ็ดเจ้าต้องยอมรับ
นี่ถามเนี่ยถ้าว่าบ่ได้เฮ็ดหยังเลยบ่
เจ้าสิตัวไปฮอดมือใด
เพราะว่ามันแบบเฮาก็มีหลักฐานอยู่เนาะแต่ว่า
ไอ้
แต่ว่าเจ้าเอาไปหยังซั่นเนาะ
ก็เป็นของทางอื่นเนี่ยเขาจับหัวโตแล้ว เขาบ่เอาตัวเมียนดอก อันนี้มันว่าง่ายๆคือของผู้ใหญ่ซื้อมาให้ตัวเองแต่ตัวบ่อยากได้เขาต้องอยากรู้ สาเหตุของตัวเหตุเนี่ยเหตุเพื่อหยัง คันเงินคำเพิ่นก็ให้อยู่ คันเอาไปในใช้ในทางที่ชอบทำบ่มีเอ้ยน้ำบ่แสนบ่มีเงินซอยเพิ่นยังจกให้เจ้า แม้แต่เตียงเพิ่นซื้อให้ เพิ่นสิเอาไปซอยผู้อื่นแล้วยังได้ซื้อจากเจ้าก็คือเอาหั่นล่ะเจ้าซื้อจากกี่เตียงนี่ แผงโซล่าเขาว่าใช้อยู่พุ่นแล้ว พาเพิ่นไปเด้อ พาเพิ่นไปเบิ่งเอาไว้ในไสยังครบบ่จักดอกบ่เอามากะยาคะแนนมาเห็น พายมพายามเอาว่าเอาไปกั้งกั้งอยู่ไส พาเพิ่นไปเบิ่ง ทั้งผู้ใหญ่เพิ่นผู้ เพิ่นอยากเห็นผู้โตเพิ่นชื่อให้ก็ว่ามันบ่เชื่อ อยากเห็นก็เอาไว้ให้เจ้าคือเก่าของเราบ่ได้เอาคืนเนาะบ่แซนก็ได้ ให้เจ้าใช้คือเก่า
ขอแค่ว่าให้ฮู้เนาะ
ให้รู้ว่ามันยัง
เพราะว่าเฮาก็เฮาบ่ได้อยากได้หยังนะ
ยัง
เอ
แต่ว่าฮู้แต่ว่ามันยังน่ะพอนะเดี๋ยวนี้
อืม
แต่ว่าอยากรู้ว่า
อย่านเจ้าบ่ได้ใช้เพิ่นจังนำแนวนี้น่ะบ่แม่นว่าเพิ่นอยากได้ได้นั่นน่ะ
ว่าสิว่า ว่าสิว่าเพิ่นนำเอาคืนได้เนาะ
เออเพิ่นบ่แม่นเพิ่นสิว่าเออบ่แซนนี่สินำเอาเมื่อไว้เฮือนเพิ่นบ่เมื่อดอก ในเฮือนเพิ่นหลายกว่าหันซั่นเพิ่นบ่ให้เจ้าดอก ไปกันสิพาเพิ่นไปเบิ่งแล้วพาไปไกลแต่บ่บ่นอยู่
ไกลบ่บ่สิ ไกลบ่
ไกลเติบแล้ว
ไปจะพาไปไป
ไปกับพาไป
ผมมัน
ไปคอยก็สิไปไป
ผมทันได้ค่ำเนาะ
ไปกันเนาะ ไปเบิ่งนำ
อืม
ไปเบิ่งนำกัน
กัน ให้มัน
อ่า
ไปกับไป
แจ้งเนาะว่ามันมีความจริงหรือบ่ที่ที่
ผมทันได้ค่ำ
มันยังก็คือมันยังข่อยบ่ได้ว่าว่าได้ๆอยากเบิ่งว่ามันยังมันยังแท้บ่
เนาะ ผมทันได้ค่ำไปเบิ่งพวมนั่น
ยันเจ้าบ่เห็นหุ่งเห็นเรื่องเพิ่นนั่น
จักหน่อยเพิ่น สิไปเวียกทางใหม่
เออเพิ่นก็ บ่ได้อึดแต่บ่อนเพิ่นช่วยแต่บ่แม่นสิมาเบิ่งช่วยเอาแต่เจ้านี่ ผมบ่แม่นสิบุคคลสำคัญพอเกี่ยวกับดอกเบิดประเทศนี่มันยังมีหลายคนอยู่ที่เพิ่นช่วย แล้วก็ผู้ดีกว่าเจ้าก็มี
อันนี้ อันนี้มันมันให้ผู้ดีไปเบิดเลยบัดนี้เนาะ
อืม
<laughs>
ผู้ดีผู้หนึงผู้หนึงผู้หนึงเลยครับโอกาสก็สิผู้ดีไปนำกันเลยแล้วบัดนี้ไปก็ได้
จาก จากผู้ที่
มีแต่พาเพิ่นไปเบิ่งบ่อนเจ้าพักเจ้าเช่าหั้นแหละ
อืม
อ่ามีหยังมีหยังก็
ไกลไกลก็ไปไกลก็พาไป
นั่น เพิ่นให้โอกาสอยู่
ไปก็ไปนอนคืนแล้วก็สิไปรถแล้วไปพวกฮอดเชโปนเมืองพีนแล้วก็ยังไป
อ่า
แล้วบ่ย่านดอกบ่แซนนั่น
ไปฮอดใต้ฮอดเหนือ
ไกลแล้วก็ไปกันมานั่นก็ พอชินหนึ่งเข้าไปอันนั้นไปส่งเราก็มันไกลนอนคืนก็ไป
อืม
มิดขโมยเนาะ
มีสัญญาณตอบรับ
มีสัญญาณตอบรับหมายเลขที่ท่านโทรหาได้ปิดเครื่องแล้ว
อืม
มีแต่ อ่าแต่จะพังซื่อนะ
พิจารณามึงดูสิหาทางออกไปไหน หรือว่าสิตัวตลอดไปเพิ่นนำมาสิเพิ่นก็ขี้ข้านคือกันได้ เพิ่นน้ำมันโลดได้ คือไปช่วยผู้ใหม่ได้
ไปบ่
คนบ่อยากได้
ไปเด้อบ่
ได้
ฮะ
ไปให้มาสิงพาไป
พาไปบ่
ไปเบิ่ง
ไปเพิ่นสิไปนำกันไป
จุดที่เจ้าไฟโซลาร์เซลล์ไว้ จุดที่ว่าเจ้าพักเนาะ
อืม บน มีผ้าห่มบนนอนเจ้าหั้นแล้วเจ้าพักในใช้พาไป ห้อยไว้ในใช้ป้าไว้ในใช้ให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเห็น ว่ามันยังแท้บอกให้เจ้าใช้คือเก่าแหละเพิ่นอยากเห็น